วันนี้ถามก่อน ผู้ใดอยากลดน้ำหนักมีบ่คะ ขอมือเนี่ย เอาคนที่หลายคนอยู่นะคะ มื้อนี้มีเรื่องดีๆ นะคะ ท่านคุณหมอกิติ ท่านบอกท่านผู้ชม คุณหมอกิติเราก็จะมานำเสนอของการลดน้ำหนักเนาะนะคะ วันนี้เราก็จะมีวิทยากร
จึงได้จัดทำโครงการชาวทุ่งนาคีคุณภาพชีวิตดี ลดอ้วนลดพุงลดโรคปี 2567 ขึ้น โดยได้รับงบประมาณสนับสนุนจากกองทุนประกัน
เรียนท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลน้อย คณะเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล สิ่งที่ดีและก็ให้คุณค่าให้ความรู้ว่าเราจะปฏิบัติตัวอย่างไรในชีวิตประจำวัน การลดพุงลดอ้วนลดโรคนะครับ ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีและมีคุณภาพทำให้เราเข้าใจในการดำรงชีวิต ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ ก็หวังว่าการฝึกอบรมในครั้งนี้ ผู้เข้าฝึกอบรมจะได้ความรู้ และก็เอาความรู้ที่ฝึกอบรมนี้ไปใช้ในประโยชน์ในตัวเองและครอบครัวนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดี ก็ขอสนับสนุนและชื่นชมแนวความคิดของท่านผอ.และคณะผู้จัดทำการฝึกอบรมในครั้งนี้ด้วยนะครับ เราก็เข้าสู่ภาวะสถานการณ์น้ำท่วมนะครับ ทางจังหวัดภาคเหนือก็ท่วมแล้ว
โดยเฉพาะที่เรื่องพฤติกรรมการกิน นี่แหละคือส่วนสำคัญที่ทำให้เกิดโรคเหล่านี้ เพราะว่าประเทศไทยเรานั้นเป็นประเทศที่ค่อนข้างจะอิสระ ฟรีในเรื่องของการทำ
ท่านใดเป็นโรคเรื้อรังเบาหวานความดันไขมันในเลือดสูงอะไรเงี้ย เยอะอยู่เนาะ เออพอดีเลยเนาะ เออว่าวันนี้ ปรับใช้เอานะครับ ความรู้อาจจะมีหลายๆเรื่องเนาะ เราก็เอาหยิบสิ่งที่เราต้องการหยิบสิ่งที่เราต้องอยากจะนำไปใช้มาปรับใช้ ดีกว่า น้ำหนักลดอยู่เนาะ บางคนอาจจะจำไปเฉยแต่ยาวๆว่าไงรู้ไหมที่เล่นยาวๆยูนะครับ ท่านมีชื่อเล่น
ความดันโรคหลอดเลือดหัวใจโรคหลอดเลือดสมองไขมันในเลือดโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังหรือโรค COPD เบาหวานความดันโรคหลอดเลือดหัวใจแล้วก็โรคหลอดเลือดสมองโรคไขมันในเลือดสูงนะคะ แต่โรค COPD นี้เกิดจากโรคถุงลมป่องพองเกิดจากพฤติกรรมสุขภาพของเราคือการสูบบุหรี่อะค่ะ หรือการได้รับสารพิษควันพิษจากสิ่งแวดล้อมทำให้แบบหลอดลมมันโป่งพองนะคะ แล้วก็ พวกสารพิษไหม้แล้วก็พวกสารพิษ 70 ถึง 100นะคะถือว่าปกติ ระดับน้ำตาลที่เสี่ยงเป็นเบาหวานตั้งแต่100ถึง 125ระดับน้ำตาลที่ เสี่ยงที่จะเป็นเบาหวานก็คือตั้งแต่ 126แต่ต้องเจาะ2รอบนะคะ สมมติว่ามาเจาะเลือดที่อนามัยเจาะสุขภาพประจำปีก็จะมีเจาะช่วงปลายปีนะคะน้ำตาลตั้งแต่ 126 ขึ้นไป ก็จะให้มาเช็คอีกรอบหนึ่ง เช็ค2รอบนะคะ 126 2ครั้งก็จะส่งไปพบคุณหมอที่โรงพยาบาลบ้านเข้าเพื่อทำการรักษาต่อไปนะคะ ปัจจัยเสี่ยงของโรคเบาหวานก็คืออายุที่เพิ่มมากขึ้น อายุตั้งแต่ 35 ปีขึ้นไปนะคะ แล้วก็กรรมพันธุ์ในครอบครัว ญาติพ่อแม่สายตรงที่มีประวัติเป็นโรคเบาหวานนะคะมีโอกาสเป็นมากกว่าคนปกติ คนในครอบครัวที่ไม่มีโรคเบาหวาน 6 ถึง 10 เท่านะคะแล้วก็ความเครียดเรื้อรังนะคะ ความตายเคยเห็น ผู้ป่วยเบาหวานที่เกิดว่าโครงน้ำตาล ใส่บดีมีแบบเป็น มีเนื้อจางตอนแรกอาการแรกๆอาจจะมีช้า ตามไปมือไปเท้าก่อน เมื่อตีบมากๆหลอดเลือดตีบก็เหมือนพวกกิ่งไม้แห้งอะค่ะกิ่งไม้แห้งที่มันขาดน้ำไปเลี้ยงมันก็จะดำ ผิว ไปปลายเท้าค่ะปลายเท้าที่ละนิ้วสองนิ้วสินะลามมาที่นี่ก็อาจจะตัดขา บางคนตัดทั้งสองข้างก็มี
รัดหนารัดรังกันเลยก็รู้
ควบคุมน้ำหนักเนาะนะครับเรื่องของการควบคุมน้ำหนัก ผมทำมาหลายวิธีนะครับก็เลยอยากเล่าให้ฟังนะครับอยากเล่าให้ฟังว่ามันมีวิธีไหนบ้างบางคนอาจจะในนี้อาจจะ น้ำหนักไม่เยอะเนาะน้ำหนักไม่เยอะบางคนอาจจะน้ำหนักเยอะแต่คนที่น้ำหนักไม่เยอะก็ไม่ใช่ว่าจะไม่เป็นโรคนะครับคนที่น้ำหนักไม่เยอะ ไขมันในเลือดสูงก็เยอะก็มีเยอะก็มีเนาะนะครับเพราะฉะนั้น เอาไปปรับใช้เนาะกับตัวเองนะครับ เพราะว่ามันมีเหตุอาจจะทำให้อาจจะสุขภาพไม่ค่อยดีนะครับ สุขภาพไม่ค่อยดีก็เลยเริ่มเป็นห่วงตัวเอง4 มื้อบางคนก็5 มื้อก็มี นะครับ คิดว่าสมัยแต่ก่อนเนาะเมื่อ300 ปีที่แล้ว คนกินอาหารกี่มื้อ300 ปีที่แล้วสงกรานต์แล้วก็สาดน้ำกัน แล้วก็รถเยอะมากนะจะออกไปออกกำลังกายขี่จักรยานก็ ลองเปลี่ยนดูลองมาวิ่งดูลองมาเดินดูลองมาวิ่งดู วิ่งทีแรก หอบก็จะตายแล้วครับ <laughs> ไม่เคยออกกำลังกายขนาดหนักๆเนาะคือการวิ่งเนี่ยมันหนักมาก แต่ว่าอย่างเช่นปั่นจักรยานเนี่ยมาวิ่งเนี่ยโอ้หนักมากเลยหอบครับจะตายครับ ก็ค่อยๆครับค่อยๆเปลี่ยนเนาะเดินเอาก่อนนะครับถ้ามันเหนื่อยก็เดินเดินแล้วก็วิ่งเดินแล้วก็วิ่งมีเพื่อนวิ่งเยอะนะครับ มีเพื่อนวิ่งหลายคนนะครับ มีทีมเยอะเลยนะครับ เราก็วิ่งแล้วก็ เกิดเนาะ เขาบอกว่าแต่ก่อนเนาะจาก
หลังจากที่ได้ฟังแล้วยังยืนยันคำนี้ไหมคะ ยืนยันนะคะ ถ้า <laughs> ท่านทำได้เนี่ยจะขอท่านมาเป็นโมเดลแห่ง ของรพสตเลยเด้นะคะ โดยเฉพาะถ้าเป็นอสมเนี่ยเนาะอยากเอามาชวนเพื่อนๆ เพราะว่าอสมหลายคนอยู่นะที่มี <laughs> ว่าแต่อสมดอก เท่าไหร่คะ 90 นะคะ ของป้าเป็ดเนี่ยเราก็พานอยู่ดอกเป็นบอกป้าเป็ดหรือจะเกิน ผู้หญิงนะคะ ไม่ควรเกินเท่าไหร่ คือหลายเรื่องเยอะนะคะ ทีนี้น้องเสร็จแล้ว จะมาเรื่องสุขภาพจิตก่อนนะคะ ที่จริงเฮ็ด แบบนำเสนอนะคะวันนี้พร้อมอีกเครื่องนึงเราเมื่อเช้านี่คือมันเสร็จสดๆแล้วการทำงานให้อย่างมีความสุขนะคะก็จะกลายเป็นผู้ที่มีภาวะสุขภาพดีนะคะ สุขภาพจิตดี นะคะ ปรับตัวอยู่ได้ด้วยความสุขในโลก ซึ่งเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะคะ การที่จะเป็นผู้มีสุขภาพจิตดีก็คือพอใจในตัวเองอะเนาะยอมรับที่เราเป็นที่เรามีที่เราอยู่พอใจแล้ว เราถือว่าตรงนี้เราก็พอใจแล้วนะคะกับว่าต้องไปเกิดการ มองคนนั้นคือรวยแท้มันบอกอย่างนี้คือเพื่อนแท้อย่างประมาณนี้ เรานี่แหละเราดีที่สุดแล้วภูมิใจในตัวของเราในครอบครัวของเราในอัตภาพของเขานะคะเขาก็จะกลายเป็นคนที่มีสุขภาพจิตดีนะคะ มีความสุขในชีวิตครอบครัวเนาะ สามารถปรับตัวได้ เราไปอยู่ในที่ไหนๆ บางทีไปอยู่ที่ใหม่เนาะ ไปเฮ็ดงาน ส่วนมากก็จะเป็นลูกเต้าแม่นบ่คะ มีผู้ใด ลูกเต้าผู้ใดมีความกังวลบ่ บ่ต้องบอกก็ได้นะคะ ถามมาซื่อ เขาก็ ประสานมือบริเวณท้ายทอย แล้วใช้นิ้วหัวแม่มือทั้งสองข้าง กดจุดสองจุดพร้อมๆ กัน 3-5 ครั้ง ประสาน โอ้ เยี่ยมมากเลยค่ะ เยี่ยมทุกคนเลยนะคะ แล้วนวดกดจุดนะคะ พร้อมๆ กดจุดสองจุด ได้ละเนาะ ในนี้เพิ่นบ่ได้บอกเลยนะ นะคะ ต่อมาที่สี่ค่ะ บริเวณต้นคอ บริเวณต้นคอนะคะ ประสานมือบริเวณท้ายทอย ใช้นิ้วหัวแม่มือทั้งสองข้าง กดตามแนวสองข้างของกระดูกต้นคอ โดยกดไล่จากตีนผมลงมาถึงบริเวณบ่า เอาจากตีนผมลงมานะคะ เห็นตีนผมบ่คะ
สุขภาพนะคะ การออกกำลังกายนะคะ มีได้หลายวิธีเนาะ เดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ เอาเลือกตามที่เราชอบนะคะ สามารถดูได้ใน YouTube เรามีทั้งพวกโยคะ แอโรบิก หรือว่าคาร์ดิโอนะคะ เราสามารถที่จะเข้าไปค้นหาแล้วก็ออกกำลังกายตามความสามารถของเรานะคะ เพราะว่าแต่ละคนจะมีความสามารถในการออกกำลังกายไม่เหมือนกันเนาะ บางคนมีโรคประจำตัวอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องดูด้วยว่าเราสามารถออกกำลังกายได้ขนาดไหนเนาะ แต่ถ้าบางคนไม่มีโรคประจำตัว แต่ว่ามีความถนัดในการออกกำลังกายประเภทนี้อย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะสามารถออกกำลังกายได้บ่อยขึ้น แล้วก็ไม่เบื่อเนาะในการออกกำลังกาย โดยเฉพาะผู้สูงอายุเนาะ จะเพิ่มในเรื่องของการทรงตัวนะคะ เพราะว่าพอสูงอายุแล้วนะคะ กล้ามเนื้อเนาะจะเริ่มทำงานได้ลดลงนะคะ ความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อก็จะน้อยลงเนาะ การออกกำลังกายนะคะ จะช่วยเสริมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็สามารถทำให้ร่างกายมีความยืดหยุ่นมากขึ้นเนาะ ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุนะคะ แล้วก็ป้องกันการเกิดโรคต่างๆ ได้ด้วยนะคะ กายนะคะ สำหรับก่อนจะโยคะ เอาที่เราพอได้นะคะ เอียงออกด้านข้างก็ได้ค่ะ เอียงออกด้านข้างก็ได้ นั่งด้านข้าง ด้านข้าง ตัวลงนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 กลับขึ้นมา ค่อยๆ กลับขึ้นมาช้าๆ อีกสักรอบหนึ่งนะคะ ค่อยๆ ตัวลง เหยียด นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ค่อยๆ ขึ้นมา ท่าต่อไปนะคะ นี่ ท่านี้เอาขาไปข้างหน้า เริ่มจากท่านี้ค่ะ ตั้งในท่านี้ก่อน ก็พับขาลง ขาลงค่ะ เอาลงพับเพียบ พับเพียบ แล้วยืดอีกหนึ่งขาไปด้านหลัง ยืดให้ตรง ตัวตรง นี่ เอาที่พอได้เนาะ ผ่อนลง ได้